สวัสดีค่ะ พบกับรายการเสียงยโสอวดเมืองยโสธรตอนอำเภอเมืองยโสธรค่ะ ดิฉันดรนุชิดาสุวแพทย์ผู้ดำเนินรายการค่ะ แล้วก็มีพี่รินนะคะมาร่วมพูดคุยกับเรา เชิญพี่รินแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ พี่ริน วารินทวีกัน นักสื่อสารเพื่อชุมชนคนยโสธรครับ
ค่ะพี่รินพูดถึงอำเภอเมืองยโสธรเราก็ต้องพูดถึงประเพณีบุญบั้งไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าจังหวัดยโสธรเราที่โด่งดังและคนจำภาพติดตาคือเมืองบั้งไฟ
ใช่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 
ฉะนั้นต้องเริ่มที่บุญบั้งไฟก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤษภาคม
พฤษภาคม ซึ่งทุกคนจะทราบกันดีว่า ทุก ช่วงเดือน 6 นะครับประเพณีบุญบั้งไฟคือประเพณีบุญเดือน 6 แล้วก็จะใกล้อยู่ระหว่างเดือนพฤษภามิถุนาแต่จังหวัดยโสธรเราจะกำหนดว่าทุกเสาร์อาทิตย์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคม เพราะว่าเราจะมีทั้งนักท่องเที่ยวไม่ใช่เฉพาะคนพื้นถิ่น
ค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศก็จะ ตั้งปฏิทินไว้ แล้วก็จองโรงแรมปักหมุดหมายมาที่บุญบั้งไฟ
ก็จะมี3วันเนาะงานศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์
ใช่ ก็จะมีความแตกต่างกันแต่ละวันนะครับ
ค่ะ
วันศุกร์ก็จะเป็นวันที่เป็นลักษณะของการแห่การเซิ้งการเล่นสนุกสนาน
ค่ะ
ของพี่น้องชาวยโสธรนะครับ มีการประกวดประขันกองเชียร์ตกแต่งเวทีให้สวยงาม แล้วก็ แสดงออกถึงความสามัคคีของคนในชุมชนในพื้นที่เทศบาล
ค่ะ
ครับ
แล้ววันเสาร์ก็จะเป็นวันแห่เนาะ
วันเสาร์เนี่ยจะเป็นวันที่หลาย ๆ คนตั้งตารอ ทั้งอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนนะครับ จะมาถ่ายรูปนางรำสวย ๆ ขบวนรถแห่บั้งไฟ ตอนนี้เราก็จะมีทั้งสองแบบก็คือแห่บั้งไฟสวยงาม โดยจะเป็นคุ้มวัดในเขตเทศบาล
ค่ะ
แล้วก็อำเภออื่น ๆ ก็จะเข้ามาร่วมโดยจัดขบวนบั้งไฟโบราณ
ค่ะ
พร้อมทั้งนางรำโดยส่วนมากก็จะเป็นนางรำในเขตอำเภอนั้นๆ เพื่อเอามาประกวดประชันกัน และมีส่วนร่วมในบุญบั้งไฟ ซึ่งถือว่าเป็นบุญใหญ่ของ ชาวยโสธรเป็นระดับประเทศและ
ใช่ระดับประเทศเลยค่ะ ก็แห่กันตั้งแต่เช้าจนเกือบ
เช้าจด
เย็นเลยเนาะ
ค่ำนะครับ มีภาพสวยๆนะครับของขบวนนางรำนะครับทำให้ทุกคนจะชอบมาถ่ายรูปเช็คอิน แล้วก็
ค่ะ
ถ่ายคลิปสวยๆ ไปลงโซเชียลกัน
ค่ะ วันที่3ก็จะเป็นวันจุด
เป็นวันจุด
สนุกมาก
ซึ่งเป็นวันที่หลายคนจะติดภาพของการ บั้งไฟบั้งไฟบ่ขึ้นก็เอากันลงตม นะครับ โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
ค่ะ ก็จะมี เขาเรียกอะไรนะโคลน
บ่อโคลนซึ่งถือว่าเป็นเหมือนกับธรรมเนียมว่าอ้าว ว่ากันซิว่าบั้งไฟใครจะขึ้นสูง
ค่ะ
นะครับถ้าบั้งไฟใครไม่ขึ้นก็จะเอาลงโคลน เป็นการเล่นสนุกสนาน ซึ่งเข้าสู่ช่วงหน้าฝน
ค่ะ
เป็นช่วงการทำนาก็จะมีบ่อโคลนนะครับเป็นการเล่นสนุกสนาน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ขึ้นไม่ขึ้นลงโคลนหมด ลง
ลงหมด
ลงขี้ตมหมดเลย
สนุกเราเอาสนุกไว้ก่อนค่ะสนุกค่ะ
ไว้ก่อน
นอกจากประเพณีนี้และอีกประเพณีหนึ่งที่กำลังโด่งดังก็คือจุดไฟตูมกาใช่ไหมคะ
ในเขตของอำเภอเมืองเราจะมีพื้นที่ป่าดงมะไฟ ซึ่งมีต้นตูมกา ต้นตูมกาก็จะเหมือนต้นมะตูม แต่ว่าจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งลูกจะเล็กนะครับ จะขึ้นเยอะอยู่บริเวณป่าดงมะไฟเขตรอยต่อของตำบลทุ่งแต้
อยู่ทุ่งแต้ใกล้ๆกัน
ใช่เพราะฉะนั้นชาวทุ่งแต้ก็จะไปเอาต้นลูกตูมกามาคว้านข้างในออก แล้วก็มาฉลุเป็นลายที่สวยงาม ซึ่งตัวนี้จะเกี่ยวโยงไปถึงความเชื่อทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
เพราะลูกตูมกาจะทำจัดนิทรรศการจัดเทศกาลในช่วงวันออกพรรษา
ค่ะ
ครับเป็นการจุดไฟเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเอาลูกตูมกามาใส่เทียนไว้ข้างใน จุดไฟไว้ข้างใน
ค่ะ
ไฟก็จะส่องออกมาตามลายที่ฉลุ
ค่ะ
ครับลายที่ฉลุก็จะสวยงาม เกิดเป็นประเพณีแห่ไฟตูมกาขึ้นมา
ช่วงไหนนะคะ ช่วงไหน
ช่วงออกพรรษานะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางจังหวัดยโสธรเราด้วยความที่เป็นประเพณีที่คนสนใจมาก ก่อนถึงสิ้นปีอำเภอเมืองก็จะเอามาจัดอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณในเมืองนะครับ ก็จะทำให้มี2ช่วง
ค่ะ
ช่วงหลักจริง ๆ ที่วัดบุรพารามทุ่งแต้ก็คือจะเป็นช่วงออกพรรษานะครับ มีการประเพณีแห่ไฟตูมกา
ค่ะ
แล้วก็ช่วงปลายปีอีกช่วงหนึ่งทางอำเภอก็จะเอามาจัดเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมในช่วงหน้าหนาวนะครับที่ที่ว่าการอำเภอเมือง
ค่ะ ค่ะคราวนี้เราประเพณีที่สำคัญไปแล้วเนาะมาถึงสถานที่บ้างค่ะ ที่ยโสธรเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องไปเริ่มที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ใช่ ที่โดดเด่นของยโสธรก็คือจะมีเสาหลักเมืองนะครับ3ต้นนะครับของศาลหลักเมืองยโสธรครับแล้วก็ใครที่ไปไหว้แล้วมักจะขอเรื่องการค้าขายนะครับค้าขายดีนะครับเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ชีวิตราบรื่นนะ
นอกจากนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ชาวยโสธรก็ไปกราบไหว้สักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ว่าถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลและศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอเมืองชาวยโสธรด้วยครับ
ค่ะ แล้วแถวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือเดิมแล้วจังหวัดยโสธรคือมาตั้งเมืองครั้งแรกนะครับ ก็คือเป็นบ้านสิงห์ท่านะครับ โดยพระสุนทรราชวงศาครับเจ้าเมืองคนแรกมาตั้งเมืองอยู่บริเวณบ้านสิงห์ท่าก็เลยเป็นเมืองเก่าชุมชนเก่าที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำชี
ใช่เป็นชุมชนตลาด
ใช่
มีการค้าขายคึกคักสมัยก่อน
ใช่เป็นเมืองเก่าเป็นบ้านแรกเป็นเมืองแรก เพราะฉะนั้นก็จะมีวัดแห่งแรกของยโสธร
ค่ะ
แล้วก็ที่วัดสิงห์ท่าจะมีพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็คือหลวงพ่อสิงห์ฤทธิ์ปราบปวงมารนะครับ เป็นพระพุทธรูปคู่กับวัดสิงห์ท่าซึ่งถือว่าเป็นวัดแห่งแรกของจังหวัดยโสธรหนึ่งยโสธรเรา นะครับ
ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นวัดแห่งแรกใช่ไหมคะแล้วคราวนี้เห็นว่ามีอนุสาวรีย์ด้วยของเจ้าเมือง
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือบริเวณบุ่งน้อยบุ่งใหญ่นะครับจะมีอนุสาวรีย์ของเจ้าเมืองคนแรกก็คือพระสุนทรราชวงศานะครับเป็นอนุสาวรีย์ของเจ้าเมืองตั้งอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นชาวยโสธรชาวเมืองหรือแม้แต่เมื่อไหร่ที่ผู้ว่าราชการท่านใหม่มาเดินทางมารับตำแหน่ง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องไปสักการะท่านเจ้าเมืองคนแรกที่บริเวณบุ่งน้อยบุ่งใหญ่ใช่เพื่อความเป็นสิริมงคล
ค่ะกันก่อนอืมค่ะ ค่ะ
เพราะท่านคือคนที่ตั้งจังหวัดยโสธร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะมารุ่นแรก
รุ่นแรกใช่ครับเจ้าเมืองคนแรกเลย
<chuckles> รุ่นแรก ค่ะ ค่ะค่ะจากนั้นนี่เราไปแวะวัดมหาธาตุกันก่อนดีไหมคะ
ใช่ครับดีๆครับเพราะว่าวัดมหาธาตุเนี่ยจะมีความโดดเด่นอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ
จะมีพระธาตุพระอานนท์
อืม
ซึ่งหลายๆที่มักจะมีพระธาตุของ
พระพุทธ
พระพุทธเจ้าแต่ที่นี่เราจะมีพระธาตุที่เป็นอัครสาวกนะครับพระอานนท์
อา อืม ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นน้องของพระพุทธเจ้านะครับ
ค่ะ
เป็นอัครสาวกที่อยู่ใกล้ชิดท่านตลอดเวลาพระธาตุพระอานนท์คือบรรจุ
ค่ะ ค่ะ
พระสารีริกธาตุ
ค่ะ
ไม่ใช่พระบรมนะครับพระบรมต้องเป็นของพระพุทธเจ้า
ค่ะ ค่ะ
พระสารีริกธาตุของพระอานนท์
ค่ะ
บรรจุอยู่ในพระธาตุนี้และก็ยังมีพระอีกองค์หนึ่งที่สำคัญก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระแก้วหยดน้ำค้างนะครับ
อื ม
เป็นพระพุทธรูปเล็กๆพระแก้วบุษยรัตน์นะครับ
พระแก้วบุษยรัตน์ใช่ไหมอืม ค่ะ
แต่ก็ชาวบ้านเขาจะเรียกพระแก้วหยดน้ำค้างเพราะว่าเป็นลักษณะแก้ว
โอ้เล็กจริงๆเคยเห็นเคยเห็นเล็กมากค่ะ
เล็ก เนี่ย ต้องหาโอกาสไปสักการะท่านนะไหว้ทั้งพระธาตุแล้วก็พระแก้วหยดน้ำค้าง
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าทางวัดเก็บไว้อย่างดี
ใช่ครับ
ไปขออนุญาตดูนะคะ
ใช่ครับ
<chuckles> แต่ว่าที่วัดนี้มีหอไตรกลางน้ำด้วยนะคะมีเหมือนกันหอไตรเป็นวัดเหมือนกัน
ใช่ครับสวยมากสวยมากเป็นหอไตรกลางน้ำนะ
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้มีอีกวัดนะหนึ่งว่าหน้าที่ที่สำคัญวัดของหลวงตาพวงนะคะ
ใช่ใช่ครับวัดนี้คือวัดศรีธรรมาราม
อืม
วัดศรีธรรมารามนี้จะมีเจดีย์ของหลวงตาพวงซึ่งเก็บอัฐบริขารท่านด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะมีพระสุข
อืมหลวงพ่อพระสุข
นะครับพระสุข หลวงพ่อพระสุขซึ่งเป็นตำนานของพระสามพี่น้องคือพระสุขพระเสริมพระใส
อา
ครับ พระเสริมจะอยู่ที่กรุงเทพวัดปทุมวนาราม
ค่ะ
พระใสจะอยู่ที่หนองคายส่วนพระสุขจะอยู่ที่วัดศรีธรรมารามจังหวัดยโสธรเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมแล้วอีกที่หนึ่งที่ไม่ไปไม่ได้ทุกคนนึกถึงยโสธรต้องนึกถึงคันคากยักษ์
ใช่วิมานพญาแถน
อืม ค่ะ
ครับเมื่อประมาณ10กว่าปีที่ผ่านมานะครับทุกคนจะเห็นภาพที่ชินตาคือพญาคันคากยักษ์
อืมค่ะ
คางคกยักษ์
ใช่ๆค่ะ
คู่กับพญานาค ยักษ์นะครับ
<chuckles> อยู่ตรงนั้นเลย
ที่บริเวณวิมานพญาแถนนะครับเพราะว่าตามตำนานคือบุญบั้งไฟก็จะเกี่ยวเนื่องกับบุญบั้งไฟอีก
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะพญาคันคากคือพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพญาคันคาก
อืมค่ะ
ไปรบกับพญาแถนจนชนะ
ค่ะ
นำมาสู่ตำนานบั้งไฟและการขอฝน
ค่ะ
ทำให้ยโสธรเราคือเมืองบั้งไฟโก้ ทุกคนต้องไปเที่ยวชมภายในนะครับ จะมีการจัดแสดงภายในพญาคันคากก็จะมีการจัดแสดง
ค่ะ ค่ะ
สายพันธุ์ของคางคกนะครับตำนานความเป็นมา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในของภายในของพญานาคก็จะมีการจัดแสดงตำนานสายพันธุ์ของงู
แล้วก็ฝน
ฝนนะครับ
ค่ะ
ครับน่าดูน่าดูต้องมาเยี่ยมชม
ก็ มีพิพิธภัณฑ์ใหม่ล่าสุดอยู่ที่บริเวณเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าค่ะมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าหรือว่าสิงห์ท่ามิวเซียม
ครับ สิงห์มิวเซียม
ใช่ใช่อันนี้ใหม่ล่าสุดคือในพิพิธภัณฑ์ค่ะจะเป็นการจัดแสดงเรื่องราวประวัติของเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่านะคะผ่านการค้าขายและการค้าค่ะเราได้มีการร่วมมือกับทาง มิวเซียมสยามค่ะจัดสร้างขึ้นมา
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
ก็ถ้าใครได้แวะเวียนมาก็เชิญนะคะ
เชิญครับ
ค่ะ
ต้องน่าเข้าไปเยี่ยมชมมาก
ค่ะค่ะมันจะแบบสมัยใหม่ค่ะสมัยใหม่ค่ะพิพิธภัณฑ์ยังไม่หมดพี่ลินพิพิธภัณฑ์ยังไม่หมด
อืม ยังมีนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องไฟตูมกา
อืม
ที่ทุ่งแต้ที่วัดบุรพารามเราก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวม กับของเก่าโซนนั้นที่เป็นเกี่ยวเนื่องกับพระศาสนาแล้วก็มี ใครไปช่วงเทศกาลตูมกาไม่ทันก็ไปดูต้นตูมกาที่ชนะเลิศรางวัลได้ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์ในวัดทุ่งแต้ได้
อืม อยู่วัดทุ่งแต้เลย
ใช่ใช่ครับหลวงพ่อท่านเปิดให้ชมครับเข้าไปชมได้
อืม ค่ะ โอ้ดีจังเลยค่ะดีจังเลยค่ะทีนี้นะคะจากนั้นแล้วเนี่ย มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบตำนานประจำเมืองยโสธร
ภาพชินตาคนรู้จัก
กล่องข้าวน้อยมันอยู่ไหนนะคะ
ใช่ ตรงนี้จะอยู่ที่บ้านตาดทองนะครับ
อืม
ซึ่งเราจะเคยเห็นภาพยนตร์ในอดีตนะครับกับเรื่อง บักท่องขาแม่
อืม
เป็นตำนานในภาพยนตร์ทุกคนจะจำภาพลูกฆ่าแม่นะครับโดยเพราะเกิดจากกล่องข้าวน้อยแต่ว่าที่บ้านตาดทองเนี่ยตรงที่เป็นพระธาตุตาดทองจะเป็นสถานที่โบราณสถานที่ทุกคนจะเข้าไปสักการะและมี
ค่ะ ค่ะ
ที่จำหน่ายของใช้ของฝากมากมายที่บริเวณนั้นนะครับเป็นพระธาตุตาดทอง
อา อา พระธาตุตาดทอง
แล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งที่บ้านสะเดาซึ่งเป็นองค์เล็กนะครับ
อีกที่หนึ่งอ๋ออันนี้เล็กหน่อย
เป็นธาตุไม่เรียกพระธาตุนะครับเป็นธาตุกล่องข้าวน้อยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นธาตุลูกฆ่าแม่
ค่ะ
ครับก็มีสามารถไปรับชมได้ทั้งสองที่น่าสนใจทั้งสองแห่ง
คือ ถ้าไปครบนี่คือ สุดยอด
สุดยอดเลยทั้งสองแห่งนะครับทั้งบ้านสะเดาและบ้านตาดทอง
ค่ะ ค่ะค่ะคราวนี้เราไปสถานที่ต่างๆในอำเภอเมืองยโสธรมาแล้วนะคะ ของกินก็ดีนะคะพี่ของกิน
ของกินหลากหลายเยอะมากนะครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าในเมืองยโสธรเนี่ยหลายคนจะมักจะติดใจเวลาผู้หลักผู้ใหญ่มายโสธรมักจะชอบซื้อปลาส้มยโสธร
ใช่
ไปฝากกัน
ใช่ปลาส้มอร่อยอืม
เอาไปทอดก็อร่อยเอาต้มเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปนึ่ง หรือจะเอาไปย่างไฟห่อใบตองก็หอมฉุย
อืม โอ้ย่าง ย่างอร่อยอืม
ปลาส้มยโสธรขึ้นชื่อครับ
มีทั้งแบบมีก้างไม่มีก้างด้วยนะ
ของฝาก ใช่แล้วแต่ว่าจะทำจากปลาตะเพียนหรือปลาเนื้ออ่อน
อืมเป็นตัว ค่ะค่ะ
เลือกได้ครับตอนนี้หลากหลายแล้วก็
ค่ะ
มีสั่ง Delivery ด้วย
มีหลายแม่นะคะ
หลายแม่นะครับหลายแม่หลายเจ้านะครับ
ได้ มีหลายแม่
หลายกลุ่มวิสาหกิจเลยที่ทำปลาส้ม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากของคาวแล้ว
อากำลังจะถาม
เราจะมีขนม ข้าวลอดซอง
อืม อาๆอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ข้าวลอดซองไม่เป็นข้าวลอดซองสิงคโปร์เด้พอนี่ที่ยโส
อาๆไม่ใช่ไม่ใช่
ข้าวลอดช่องนะครับเป็นข้าวลอดช่องเป็นขนมของหวานที่ขึ้นชื่อเพราะว่าในอดีตเนี่ยชาวยโสธรเราเป็นเมืองร้อน
ค่ะ ค่ะ
เวลาได้ซดของหวานชื่นใจใส่น้ำแข็งหน่อยโอ้โหข้าวลอดช่องเป็น
อา ค่ะ
ข้าวลอดช่องที่ขึ้นชื่อลือชานะครับ
ค่ะแล้วอันใหญ่ๆนี่ล่ะคะ
ของฝากตรงนี้ได้เป็นด้วยความเป็นภาคอีสานเราเนาะ
อันใหญ่ๆนี่ล่ะคะ ค่ะ
กระติบข้าวเหนียวเครื่องจักสานที่ทำจากไม้ไผ่ของกลุ่มทุ่งนางโอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นของฝากที่ขึ้นชื่อนะครับทุ่งนางโอกหนองเป้าดอนกองโซนนั้นโดยเนี่ยมีตรงเนี้ยที่ท่านเห็นอยู่
ค่ะ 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 มีไซซ์ใหญ่ไซซ์กลางไซซ์เล็กเล็กจิ๋วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ มีของฝากหลากหลายแล้วก็นอกจากนั้นใครอยากได้ของฝากอื่นๆที่ทำจากผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานตอนนี้ชาวทุ่งนางโอกก็ประยุกต์ทำให้เป็นของที่เข้ากับสมัยได้
ค่ะ หลายหลากหลายรูปแบบเนาะ
หลากหลาย ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมค่ะแล้วมีผลิตภัณฑ์จากตูมกาด้วยได้ยิน
ใช่เพราะว่าที่ทุ่งแต้เนี่ยเวลานักท่องเที่ยวไปก็อยากได้ของติดไม้ติดมือกลับ
ค่ะ
ก็จะมีกล่องไฟเอาไปโชว์ตาม
อา
สามารถเอาลูกตูมกาเข้าไปไว้ในกล่องนะครับเอาไปเป็นเครื่องประดับบ้านประดับร้านได้เป็นของฝากอีกอย่างหนึ่งที่ควรซื้อติดไม้ติดมือกลับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ แน่นอนว่าในอำเภอเมืองต้องมีโรงแรม
ใช่
แต่ถ้าคนไม่อยากนอนโรงแรมมีฟาร์มสเตย์ไหมคะ
ที่กำลังโด่งดังเลยตอนนี้
อา
ชาวต่างชาติ search หาและก็มีอินฟลูเอนเซอร์มียูทูบเบอร์มาทำรายการหลายคน
ค่ะ ค่ะ
นาจันสว่างฟาร์มสเตย์
นาจันทร์สว่างฟาร์มสเตย์
ครับค้นหาปุ๊บเจอเลยทั้ง YouTube ทั้งโซเชียลนะครับเพราะว่าที่นี่จะเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชนบท
อืม อืม ค่ะ
เป็นบ้านไม้
ค่ะ
เป็นวิถีเดิมๆของชาวอีสานเรา
ค่ะ
ไปอยู่ที่นั่นก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตดำนาหาปลาหว่านแห
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากรู้กิจกรรมที่หลากหลายเข้าไปค้นดูได้เลยตอนนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติหมุนเวียนมาอยู่ทั้งปี
ค่ะ อื
เข้าไปค้นหาได้ที่นาจันสว่างฟาร์มสเตย์เจอแน่นอนกิจกรรมน่าสนใจมาก
ม ค่ะ โอ้โฮเรา โอ้เราก็ไปมาจริงๆวันเดียวไม่พอนะคะยโสแต่ว่าก็ มีเวลาแค่นี้ <chuckles> เรามีเวลาเล่าให้ฟังกันแค่นี้นะคะ
ใช่ ครับ
ค่ะวันนี้ก็รายการเสียงยโสอวดเมืองยโสธรตอนอำเภอเมืองยโสธรก็ขอจบลงเท่านี้นะคะครั้งหน้าเราจะไปไหนก็ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ